ไม่
เรือมาก
โอ้โห เรากำลังจะนั่งออกไปจากเกาะไปเกาะนะคะ
พ่อ
ไกลเกิน ไกลเกิน
อีกคนเลย
อะไรนะคะ
โอ้โห
ยื่นตั๋วเหรอ ตั๋วสีขาวใช่ไหม
รอแม่ก่อน เวลาไปไหนมาไหนอ่ะ ตัวเองยิ่งบกกระบวนอยู่
สองทางเลยนะพี่
อุ้ยอุ้ยระวัง
เขาจะเข้าไปนานๆได้
ไปคิว จับดีๆนะ เอาไป
แจ็คแจ็คดูลูกหน่อย อ่ะเด็กๆขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน น้องพอใจรอข้างในนะคะ เดี๋ยวแม่เดินไป
ใจ
<coughs>
พี่ก็อุ้มได้ป่ะ
อย่าเบียดกัน
เดี๋ยวภูมิใจรอพี่เขาก่อน
บอกแล้วคุณ
รอพี่เขาหันมาก่อน
ไป
ครับไป
ใส่ชูชีพแล้วค่ะข้างหลังไงคะ
หลังนี้
อ่าค่ะ
เข้าไปเลยครับ เด็กๆเข้าไปเร็ว
คิวอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปหน่อยค่ะ
เอาเด็กๆใส่ชูชีพ
<laughs> ไป โอ้
พอใจค่อยๆ
โอ้
โอ้ยกลัว คิวนั่งดีๆ กอดป้าไว้ไว้ลูกกอดไว้ลูกกอดไว้ อีคิวนั่งดีๆ
อีคิวทำใหม่ดิ
อย่าเพิ่งกลัวแม่จะถึงเกาะแล้ว
พอใจกลัวไหม
อีก1 กิโล
ไม่กลัว
หนูก็ไม่กลัว
เพราะว่าพอใจมีฐานหลักที่มั่นคง พอใจไม่กลัว
อันนี้คือกอดร้านไว้นี่ก็กลัวเอง
เอาเหรอเออโถเอ้ย
แม่หนูไม่กลัวหนูไม่จับใครเลย
เหรอ
หนูก็ไม่กลัว
แค่วอง หนูไม่กลัวนะ ไม่กลัว
หนูก็ไม่กลัว
พอลงแล้วนะเอาพอใจขึ้นเป็นหน้าเขียวๆ
โอ้โห พ่อ โอ้ โอ้
ก็
คนนี้นะครับ
แข็งแรงกว่าเรือ
หัวใจ อีคิวทำท่าดิทำท่าเมื่อกี้
ค่ะ
พอใจกับป้าออยเป็นยังไงหรอ
พอใจคะเป็นยังไงบ้างลูก
พอใจ
ไม่กลัว
ว้าไม่กลัว ตั้งเป็นไง
พอใจกอดน้องไว้
ไม่กลัวครับ
โอ้โหไม่กลัว
บอกใจน้องไว้ เป็นไรอ่ะ
มาหาแม่ค่ะ มาหาแม่ก่อน มายืนเกาะแม่ไว้
เดินเดินก้าวขึ้นไป
ก้าวขึ้นมาลูก ก้าวขาโอ้ยระวังระวังมันหมื่นเนอะมามามาเดินเดินมา ขยับมาขยับมา ใช่พี่ทุกอันอะ
เออ มันเหงื่อออก ปอกระเป๋ามา
ถ่ายวิดีโอนะครับ โอ้โห โอ้โห บ้านนี้ตาเอ ภูมิใจตาเอ
จะเอ